กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะพูดถึงคำศัพท์ภายในเรือนจำนะครับก็มาฟังกันเลยนะครับคำแรกคือคำว่ายอดบ้านะครับยอดบ้าหมายถึงอะไรนะครับก็คือคนป่วยจิตเวชคนบ้าคนสติไม่ดีนะครับลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่ายอดบ้านะครับนะ ถ้าหากป่วยมากๆนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะแยกข้าวแยกแกงให้กินต่างหากนะครับไม่ต้องขึ้นทำงานนะครับรับยาประจำ นี่คือลักษณะของยอดบ้านะครับนะ ส่วนสาเหตุของอาการป่วยก็หลักๆเลยก็คือถูกทอดทิ้งนะครับภรรยาไปมีคนใหม่ครอบครัวไม่ไปเยี่ยมนะครับหรือบางคนนะครับรับสภาพไม่ได้นะครับนะตัดสินมาตลอดชีวิตตัดสินมาห้าสิบปีลักษณะแบบนี้นะครับเกิดอาการเครียดสะสมนะครับนะเป็นโรคซึมเศร้าสุดท้ายก็กลายเป็นผู้ป่วยจิตเวชนะครับต้องรับยาประจำนี่คือลักษณะของยอดบ้านะครับนะ คำต่อมานั่นก็คือยอดข้าวยอดแกงนะครับนะสำหรับคนที่มียอดข้าวหรือว่ายอดแกงนะครับส่วนมากก็จะเป็นผู้ช่วยงานหรือว่าผู้ช่วยเหลือนะครับ ที่ฝ่ายจัดเลี้ยงเนี่ยนะครับเขาจะตักแกงไว้ให้ต่างหากตักข้าวไว้ให้ต่างหากนะครับนะเพื่อให้คนเหล่านี้กินนะครับหมูก็จะดีกว่าไก่ก็จะดีกว่านะครับนะมีหมูมีไก่นะครับเป็นชิ้นเป็นอันกว่า นักโทษทั่วๆไปนะครับลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่าพวกมียอดข้าวยอดแกงกินนะครับนะหรือในอีกลักษณะหนึ่งก็คือคนที่ไปผูกปินโตไว้กับฝ่ายจัดเลี้ยงนะครับนะจ่ายเป็นเดือนนะครับนะเดือนละสามซองเดือนละสี่ซองก็แล้วแต่นะครับให้เขาตักแกงนะครับเพิ่มเนื้อให้เพิ่มไก่ให้นะครับนะสำหรับโต๊ะที่เรานั่งกินข้าวประจำลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับนะฝ่ายจัดเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะตักแกงให้เยอะกว่าโต๊ะอื่นๆลักษณะแบบนี้นะครับนะจ่ายกันเป็นเดือนจ่ายกันเป็นอาทิตย์ก็แล้วแต่นะครับนะจะตกลงกันลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าพวกมียอดข้าวยอดแกงกินนะครับนะ ยอดต่อมานั้นก็คือนะครับยอดลอยยอดเซิงนะครับสำหรับคนที่ถูกเรียกว่าพวกยอดลอยยอดเซิงนะครับนะนั่นก็คือคนที่ ไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่งนะครับบางคนก็ติดตามเจ้าหน้าที่เวลาเจ้าหน้าที่มานั่งตามจุดต่างๆคอยนะครับวิ่งไปชงกาแฟให้คอยไปซื้อน้ำให้ซื้อขนมให้เจ้าหน้าที่นะครับคอยบีบนวดคอยขัดรองเท้านะครับลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นพวกยอดลอยนะครับนะหรือบางคนนะครับเขาจ่ายเจ้าหน้าที่นะครับเป็นรายปีหรือว่าตลอดชีวิตการอยู่ในเรือนจำนะครับนะตัดทีนึงก็นะครับสมมุติว่าโทษห้าปีอย่างนี้นะครับเขาตัดไปเลยว่าผมจ่าย ห้าหมื่น ผมไม่ต้องทำงานเลยนะครับก็จะกลายเป็นยอดลอยเลยนะครับนะไม่ต้องขึ้นกองงานไม่ต้องไปรับรู้อะไรนะครับเดินไปเดินมารอวันปล่อยอย่างเดียวลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ายอดลอยยอดเซิงนะครับนะ ยอดต่อมานั่นก็คือนะครับยอดน้ำนะครับนะยอดน้ำอาบนี่แหละนะครับนะสำหรับคนที่ได้ยอดน้ำอาบนะครับส่วนมากก็จะเป็นผชลผชงที่สามารถอาบน้ำหลังเพื่อนได้นะครับนะเพื่อนเขาขึ้นห้องหมดแล้วนะครับนะผชงหรือว่าผชลบางคนที่ช่วยงานเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ยเขาสามารถไปอาบน้ำทีหลังได้นะครับนะรวมถึงนะครับพวกที่ทำงานโยธาแดนนะครับนะกรณีที่ลอกท่อนะครับตักเมทำความสะอาดนะครับพื้นที่ที่มันสกปรกนะครับแล้วตัวเองมอมแมมเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้ยอดตรงนี้ไปนะครับนะเขาเรียกว่ายอดน้ำนะครับนะยอดน้ำอาบนั่นเองนะครับนะเพื่อไปอาบน้ำก่อนคนอื่นเขาเพราะส่วนมากแล้วนะครับนะโยธาแดนเนี่ยเขาจะทำงานแค่ครึ่งวันนะครับนะพอตอนบ่ายมาเขาอาบน้ำเสร็จปุ๊บกินข้าวเสร็จเขาก็เดินเซิงเลยนะครับนะไปหาแอบนั่งเล่นไปหาแอบ ตามมุมต่างๆก็ว่ากันไปนะครับสำหรับโยธาแดนนะครับนะ คำต่อมานั้นก็คือคำว่านับยอดนะนับยอดเนี่ยเราได้ยินบ่อยๆนะครับนับยอดคืออะไรนับยอดก็คือการนับจำนวนนะครับนะไม่ว่าการนับจำนวนนั้นจะเกิดขึ้นบริเวณไหนก็แล้วแต่นะครับเขาจะเรียกว่านับยอดนะครับ นับยอดผู้ต้องขังบนเรือนนอนนับยอดผู้ต้องขังในกองงานนับยอดนะครับผู้ต้องขังออกเยี่ยมญาตินะครับลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่านับยอดทั้งหมดอ่าคำต่อมาก็คือคำว่ามียอดนะครับนะคำว่ามียอดเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับพวกที่มียอดก็คือพวกที่มีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นนะครับนะ มีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่าพวกมียอดนะครับนะ คำต่อมานั่นก็คือคำว่านะครับ ยอดงานนะครับยอดงานคืออะไรครับเวลาเราขึ้นกองงานเนี่ยเขาจะให้จำนวนงานมานะครับนะกำหนดคนละสองร้อยคนละสามร้อยก็แล้วแต่นะครับนะสมมุติว่าเป็นงานพับถุงอย่างนี้นะครับนะเขาให้เรามาสองร้อยนะยอดงานเราก็คือสองร้อยชิ้นนะครับต่อวันเราก็ต้องทำให้เสร็จลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ายอดงานนะครับนะ คำต่อมานั่นก็คือคำว่าตัดยอดนะครับนะสำหรับคำว่าตัดยอดเนี่ยมันใช้ได้หลายอย่างนะครับนะตัดยอดฝึกตัดยอดกองงานนะครับเราเข้าไปใหม่ๆเราไม่อยากฝึกเราก็ไปตัดยอดฝึกนะครับนะคุยกับครูฝึกนะว่าไม่อยากฝึกนะครับฝึกไม่ไหวเขาก็จะช่วยนะครับนะหรือเวลาเราขึ้นกองงานโดนจำแนกกองงานเสร็จแล้วเราก็ไปคุยกับเสมียนกองงานให้คุยกับเจ้าหน้าที่ให้นะครับนะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลกองงานนะครับว่าเราไม่อยากทำงานตรงนี้นะครับเราติดคุกสองปีสามปีนะครับสามารถตัดยอดได้ไหมสามารถช่วยให้ไม่ทำงานได้ไหมลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่าการตัดยอดนะครับนะพอตัดยอดปุ๊บคุณก็จะกลายเป็นยอดลอยยอดเสริงไปโดยอัตโนมัตินะครับนะ ยอดสุดท้ายนะครับนั่นก็คือยอดหน้านะครับนะยอดหน้าก็คือการกระทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มากระทบกับหน้านะครับเขาเรียกว่านะครับยอดหน้านะครับนะเป็นการทำร้ายกันนะครับเตะยอดหน้านะครับลักษณะแบบนั้นนะครับนะนี่ก็คือคำว่ายอดนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังทั้งหมดทั้งมวลนะครับนะหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด ซับสไครบ์ ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม